ไทยแลนด์จงเจริญ
โอ้ my god เราต้องไปออกรบกันแล้วตอนนี้เราเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้เพลงนี้แม่งได้ปะ
ไปไปไปเรา
เพลงนี้ได้ปะ
เหมือนแบบ
เพลงนี้ได้ปะแต่ลืม
เหมือนแบบ ซองฮีเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนไปซื้อเสื้อเกราะแล้วผมก็เลยว่า
อ่ะ ครับ ซื้อเสื้อเกาะ
เดี๋ยวเอาเสื้อเกราะมาให้พวกเราไปออกรบกัน
โอ้ยอย่าเลย เรา คอยเป็นกำลังในโซเชียลพอแล้ว อย่าไปเลย ถ้าไป ผมคิดว่าผมก็คงจะเหมือนทหารเขมรคนหนึ่งที่มันนอนอยู่ข้างในแล้วมันกลัว ด้วยมีหลายเพลงนะที่ปลุกใจ ปลุกใจเอาเพลงไหนอีก ไพ่ยอมผมไหมนี่
ร้าน
สวยเลย
มันมาในเทรนด์โอป้าเกาหลีครับวันนี้
อ๋อ
สีผมสวย สีผมสวย
มันอะไรมันสวย
อ้าว
อันนี้ชื่อชื่อพี่อะไรนะโรเบิร์ตเหรอ
โรเบิร์ตแต่ถ้าเรียกดีๆคืออีเบอร์ดี้
อีเบอร์ดี้
แมนครับแมนแมน
ชื่อ เพลงอะไร
นี่นี่นี่ผมฟังทุกวันตอนเช้าเลย
อ่ะ
อาบน้ำปุ๊บผมพูด
เราคือเพื่อนกัน คือนั่นคืนแท้
เพลงกระลำ
คืนนำเป็นเรื่องจึงเคยทำของคนเก่า
มันเป็นสาวของมวลชน
มาเดินมา
เพลงใครอ่ะ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพพล
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมา วนไปคนวนไปไปไป มา